หน้าตามีผลต่อการสมัครงานไหมคะ
ไม่
บุคลิก มันแล้วแต่ว่างานอะไร
ถูกต้องครับ
มันแล้วแต่งานอะไรนะคะที่ถามว่าหน้าตามีผลต่อการสมัครงานไหม ต้องอยู่ที่ว่างานอะไรเป็นงานที่เขาต้องเอาต้องการเราไปใช้อะไรเช่น ถ้าเป็นงานที่มันต้องขายเรื่องบุคลิกรูปร่างหน้าตา ก็แน่นอนค่ะหน้าตามีผลเช่นเป็นเซลล์ เป็นพรีเซนเตอร์เป็นดารา เป็นนักแสดงอ่ะแน่นอนหน้าตาไม่ดีใครเขาจะเอายกเว้นว่าคุณมี character ชัดคุณไม่ต้องหน้าตาดีก็ได้เช่น
ถูกต้องครับ
คุณมี character ชัดของคุณแล้วคุณบทของคุณมันไม่ใช่เป็นบทที่คุณจะเป็นพระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ก็ขายได้มันแล้วแต่มันไม่จำเป็นว่ามันไม่จำเป็นว่าต้องหน้าตาดีนะคะถึงแบบว่าจะมีงาน ไม่ใช่มันแล้วแต่ แล้วแต่คุณต้องจับทางให้ถูกว่าคุณจะแบบ ทำอะไรถ้าคุณคิดว่าอ่ะหน้าตาคุณขายไม่ได้คุณต้องขายอย่างอื่น ในดิฉันเชื่อเสมอว่าในตัวคนเราทุกคนอ่ะมันมีศักยภาพในการที่จะขายตัวมันได้ เราทุกคนมีศักยภาพในการที่จะ present ตัวเองและขายตัวเองได้แต่เราต้องหาจุดเด่นในตัวเองให้ชัดว่าตัวเรามีจุดเด่นอะไรเราถนัดอะไร เช่นถ้าเรารู้ว่าเอ้าถ้าให้เราขายแบบรูปร่างหน้าตาเราสู้คนอื่นเขาไม่ได้หรอกที่เขาหล่อเขาสวยกว่าเราฉะนั้นเราก็ไม่ไปทางที่ขายรูปร่างหน้าตาเราขายสติปัญญาเราขายความสามารถก็ขายได้คนรวยทุกคนไม่ใช่คนหล่อนะคะ อ่ะคนที่รวยทุกคนไม่ได้หล่อนะคะเออ หรือว่า คนรวยทุกคนไม่ใช่ไม่ได้เท่ากับว่าต้องสวยนะคะใช่ไหมเออ นั่นแหละ อืม หน้าตามันพัฒนาได้มันมันเมคได้เดี๋ยวนี้โอ้ยศัลยกรรมไปถึงไหนล่าสุดดูข่าวใช่ไหมพี่บุ๊กโกะอะไปมาโอ้โหทำหน้ามายิ่งหน้าสุดยิ่งโอป้าเลยเดี๋ยวนี้ขอแค่มีเงิน <laughs> เดี๋ยวนี้นางนางงามเขาก็ยอมรับกันทั้งนั้นว่าเออศัลยกรรมกันมาทั้งนั้นไม่เขายอมรับหมดแล้วยุคนี้นะคะไม่ไม่ไม่ใช่ยุคที่คนมาบูลลี่กันเรื่องการศัลยกรรมแล้วใช่ไหมล่ะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูดี เออหาจุดเด่นตัวเองก่อน ในทางที่มันแบบเออทำให้ตัวเองแบบมีเงินมีทองแล้วพอมีเงินมีทองแล้ว จึงค่อยไปสวยจึงค่อยไปหล่อเห็นไหมล่ะข่าว ไอ้น้องที่เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันน่ะ ตอนใส่แมสคนอยากให้ถอดตอนถอดคนบอกใส่เหมือนเดิมเถอะอะไรเงี้ยไปบูลลี่เขาเขาก็อยู่ของเขาดีๆเขาก็อยู่ของเขาดีๆเขาเติมเป็นพนักงานเติมปั๊มน้ำมันก็ดีมึงไปถ่ายเขามุมไหนก็ไม่รู้เขาใส่แมสเขาแล้วเขาเขาดูหล่ออุ้ยหล่อจังเลยเออเต็มถังไปเลยอะไรเงี้ยยังไม่เห็นหน้าไงพอถอดแมสมานี้บูลลี่เขาใหญ่เลยไม่ตรงปก ไม่หล่อเลยใส่แมสเหมือนเดิมเถอะเอ้า เขาอยู่ของเขาดีๆเขาอยู่ของเขาดีๆมึงไปถ่ายเขามาลงเองเขาไม่ได้แบบอยาก present ตัวเอง เห็นไหมล่าสุดมีคลินิกความงามเข้านางแล้ว เห็นไหมใส่ไปศัลยกรรมจมูกแล้วเสริมจมูกแล้ว มันหล่อกันได้คนเราอะสวยได้หล่อได้ อืม มีเงินก็สวยมีเงินก็หล่อ <laughs> เดี๋ยวนี้คลินิกความงามแบบเนี่ยเหมือนอย่างดิฉันอะไม่ใช่เมานะแต่ว่าอยากทำอะไรอะมีคลินิกเป็นสปอนเซอร์ทุกอย่าง อย่างเหมือนวันนี้ไปทำแบบดูดไขมันไม่ใช่ดูดไขมันเขาเรียกว่าใช้ระบบความ ความเย็นในระดับที่ติดลบ สิบสามถึงสิบห้า องศานะคะใช้เครื่องแบบ เครื่องที่มันจะแบบ บล็อกไขมันให้มันให้มันเขาเรียกว่าอะไรวะใช่ชาญ บล็อกไขมันไม่ใช่บล็อกไขมันเขาทำอะไรกับไขมันอะให้มันจับกันเป็นก้อนอะแล้วเขาก็ใช้วิธีการ burn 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 เขามีสปอนเซอร์อืม
ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร
<coughs> อยากทำจมูกก็มี ที่เกาหลีเลย ติดต่อมาบอกว่าอยากไปทำเดี๋ยวพาไปถึงเกาหลีเลยทำให้ฟรีแต่ว่าขอให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขารีวิวให้เขา ทำนงทำนมผ่ากีมีหมด <laughs> ยังไม่อยากทำเฉยๆยังไม่อยากทำรู้สึกว่ามันเร็วไปค่อยๆไปทีละ step ไม่เอาไปทีละอย่างทีละอย่างพาชัยไปทำบ้าง ทีแรกว่าจะพาไปดัดฟันแต่คิดว่าสิ่งที่ควรดัดก่อนฟันน่ะมันมีต้องพาไปทำก่อน
คือหมายถึงกระดูกแหละ
ดัดสันดาน
<laughs>
<laughs> ก็เลยบอกว่าใช่ดัดสันดานก่อนนะแล้วเดี๋ยวดัดสันดานเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดัดฟัน <laughs> ไม่อยากทำให้มันเดี๋ยวมันแบบดูเดี๋ยวมันหล่อโอปป้าแล้วเดี๋ยวแบบสาวตึมแค่นี้มันก็มีสาวมีแฟนแล้วเบื่อมัน ให้มันอยู่ไปอย่างนี้เถอะ อืมเดี๋ยวมันเป็นเผื่อมันไปดัดฟันขึ้นมามันหล่ออะไรอะทุกวันนี้คนแซวมันเป็นนาคอมนะอีชัยคนแซวบอกว่าอีชัยเหมือนนาคอมแต่มันเหมือนจริงบางมุมโคตรเหมือนเลยไม่ได้ไม่ได้ว่านะบุญบาปมันเหมือนนาคอมตอนหนุ่มๆเลยนะอีชัยอ่ะ <laughs> มันเหมือนมากอยู่อยู่ทุกวันนี้แบบบางทีตื่นมาตายแล้วกูอยู่กับอีชัยหรือกูอยู่กับนานาคอม <laughs> เหมือนอีชัยมึงเคยอ่านคอมเมนต์ไหมมีคนแซวมึงบ่อยนะว่ามึง
เยอะ
ว่ามึงเหมือนนาคอม
ใช่ครับ
รู้สึกภูมิใจไหม
ภูมิใจมาก
ไอ้แต่มันภูมิใจ
เพราะว่าเขาได้ตายไปแล้ว
<laughs> มึงคือตัวตายตัวแทนมึงคือแบบ นี่แหละมึงจะต้องแบบสืบสานปฏิทานของนาคอมมึงต้องไปทางตลกแล้วถ้างั้นนะ ขายเสียงหัวเราะให้ผู้คน
<laughs> ได้ครับ
เออเล่นได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นซิทคอมนี่คืออันนี้คือบทพิสูจน์แล้วนะอีชาย ซิทคอมเรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ว่ามึงจะสามารถเป็นนักแสดงได้ไหม
ครับ
มึงไป take เทิร์กมั่วไม่ได้นะไปขำเขิมนี้ไม่ได้ผู้กำกับเขาวีนใส่มึงนะมึง
อืม
อืม มีคนบอกว่า อีชายไม่ต้องทำอะไรเยอะ ดัดฟันให้ฟันมันสวยแล้วก็ทำจมูกให้มันนิดนึง
โอ้ไม่ทำหรอกจมูก
หล่อ แต่จะหล่อไปทำไมถ้าควยยังเล็กเหมือนเดิม
ใช่อันนี้คือพูดถึงคนอื่นแหละ
<laughs> ใช่มึงจะหล่อไปเพื่ออะไร ในเมื่อหล่อมาแล้วหำก็ยังเล็กเหมือนเดิม
โอเค
มันไม่มีประโยชน์หรอกใช่
เอ็มปเป้
เมาเมาไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแซวเล่นแซวมันเล่นนะคะ แซวแซวอีชัยเล่น
เอฟซีนี่รอดูเลย
<laughs> มีคนกดหัวใจใหญ่เลยแสดงว่าก็เห็นด้วยกับที่กูพูด
อืม ถูกต้อง
เอออีชัย
เอ้าเสียงอะไร
ไม่รู้ เป็นโรงแรมที่นอนไม่เคยได้นอน ตีสองตีสามก็แบบแอะอะไรก็ไม่รู้ ไม่เกรงใจคนห้องข้างๆเลยมันเป็นโรงแรมที่ไม่เก็บเก็บเสียง
ใช่
โรงแรมที่อยู่เนี่ยอะไรดีหมดเลยนะคะแบบที่มงที่พักอะไรแบบเลิศหรูหมดแต่อันนึงขอ request คือไม่เก็บเสียงเลย <laughs> ไม่เก็บเสียง โรงแรมไม่เก็บเสียงแล้วแบบตอนตีสองตีสามแบบสะดุ้งมาแอ๊ะแอ๊ะอันนี้เรื่องจริงนะคะทุกคนดิฉันก็นึกว่าฉันหูฝาดเอาไม่ใช่ละพอตื่นขึ้นมาแล้วไม่ได้หลับก็ต้องรอให้มันแบบเสร็จภารกิจกันจนแบบมันเงียบเสียงอะไรดิฉันถึงได้นอน <laughs> มันเป็นกรรมมาก เขาเลยรู้สึกว่ามาอยู่แล้วกูกูไปอยู่คอนโดดีกว่า อืมนะคะเนี่ยอีชัยเนี่ยเมียมึงบอกว่าอย่าแกล้งชัย
อืม
ก็มันเรื่องจริงหญิง จะให้มันทำหน้าทำไมในเมื่อหำมันเล็กเหมือนเดิมมันไม่ต้องทำไปทำหำดีกว่า
โอเค ได้เหรอเขาเข้าคอมเมนต์ด้วยผมยังไม่เห็นเลย อืม
<laughs> ความจริงก็คือความจริงค่ะไอ้ชัย อยากทำนมค่ะพี่แพรรี่อยากเพิ่งทำเลย อืม ก่อนจะทำอะไรอ่ะคิดให้ดีก่อนนะทำอ่ะง่ายแก้ยากฉันบอกก่อนนะ
ถูกต้อง
ใครที่คิดจะทำศัลยกรรมให้ท่องคำนี้ไว้เยอะๆว่า
ต้องมีเงิน
ทำไม่ใช่
ไม่ใช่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 ผิดผิดผิด
ไม่ใช่มีเงินอ่ะมันต้องมีเงินมันต้องมีอยู่ในชายแต่ อยากจะฝากถึงใครก็ตามที่อยากทำศัลยกรรมว่า ทำอ่ะง่ายแก้ยากฉะนั้น ก่อนจะทำศัลยกรรมอ่ะศึกษาข้อมูลให้เยอะๆก่อนให้จนเรามั่นใจว่าเออที่เนี่ยไว้ใจได้คุณภาพของเกรดดีนู่นนี่นั่น จะเพิ่งดูข่าวคลินิกคลินิกนึงฉันไม่อยากพูดเลยที่ตำรวจจับมา ซิลิโคน ซิลิโคนเถื่อนอะไรเงี้ยระวังให้ดีนะคะเขาจัดโปรให้ถูกๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้เราทุกคนไม่รู้แล้วไม่ผิดนะคะคนไม่รู้ไม่ผิดแต่ว่าก่อนจะทำก็คือแบบให้หาข้อมูลให้แบบ เยอะๆหาข้อมูลให้ดีๆเยอะๆก่อนแล้วตัดสินใจแล้วถึงค่อยไปทำนะคะ มีดิฉันมีแบบแม่ๆพี่ๆหลายคนที่แบบเขาทำนมนะคะแล้วสุดท้ายต้องมาเอาออกเพราะว่าทำไปแล้วมันมีปัญหาเยอะเช่นไซส์ขนาดมันใหญ่เกินไปพอทำอ่ะไซส์ขนาดใหญ่ตอนเป็นสาวๆมันก็ดูแบบเออหน้าอกหน้าใจมันก็แบบโอเคแหละแต่พอมันเริ่มอายุมาก เริ่มอายุมากมันเริ่มมีพังผืดเกาะบ้างเริ่มซิลิโคนเริ่มเสื่อมสภาพบ้างร่างกายส่วนอื่นมันเสื่อมสภาพบ้างมันล้าง ต้องเอาออกนะคะหลายคน อืม ฉะนั้นจะทำอะไรคิดดิฉันยังตอนนี้ดิฉันยืนยันว่าดิฉันยังยังพอใจกับลุคอันนี้อยู่ก็เลยยังไม่เปลี่ยน ยังชอบเป็นอย่างนี้อยู่เอาวันไหนแบบเราอยาก bad bad เราก็แบบ bad bad ไปเป็นผู้ชายไปก็ได้อยู่ยังรักตัวเองในเวอร์ชันที่เป็นผู้ชายนะ ก็เลยยังไม่อยากทำอะไรอืมแต่ว่าพอแต่งลุคนี้แล้วมันแบบมันต้องทำงานแล้วไงคนเขาคนเขาซื้อเราในลุคนี้มันก็จำเป็นจะต้องขายลุคนี้ แต่ถามว่า มีความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองไหมว่า เอ้าบางวันแต่งชายบางวันแต่งหญิงเหมือนมีคนคอมเมนต์ดิฉันว่าตกลงอยากเป็นอะไรจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงความรู้สึกถามว่าขัดแย้งตัวเองไหมไม่เคยขัดแย้งเลยอย่างนี้ก็รักตัวเองในเวอร์ชันนี้เป็นผู้หญิงก็ได้รักแต่ว่าวันไหนอยากจะเป็นแบบลุค bad bad ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ใส่วิกแล้ว ไม่โอเคได้หมดทุกลุค เรียกว่าไม่ขัดแย้งกับตัวเองเป็นยังไงก็ได้รักตัวเองในทุกเวอร์ชันเลย พร้อมที่จะรักตัวเองในทุกเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นลุคแบบแพรรี่ผมยาวแต่งตัวเป็นผู้หญิง นะคะหรือจะเป็นไพวันก็ได้ในบางวันเป็นไพวันที่เป็นลุคแบบเป็นผู้ชายเป็น bad boy ทรงอย่าง bad ก็ได้ ไม่ได้สับสนนะแต่ว่าแบบ รักตัวเองไงในทุกเวอร์ชัน อืมแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบ สับสน อืม ไม่ทำ ตอนนี้ยังไม่ทำแต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะไม่ทำแต่ขอเป็นทีละ step แล้วก็
Step by step
อืมเอออีชายเขาบอกว่า step by step อะไรนะอีชาย
Step by step
อืม step by step
จะให้ทำอะไรกันกันหนาแค่นี้คนก็ตามไม่ไหวแล้ว
ในอนาคตอาจจะทำอาจจะเปลี่ยนจมูกนิดนึงก็ได้ให้มันดูแบบ ให้มันดูแบบโด่งขึ้นแต่ว่าขอศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วค่อยทำตอนนี้ยังพอใจอยู่เออรักตัวเองในทุกเวอร์ชั่นชอบคำนี้จังคะจริงๆเราต้องรักตัวเราในทุกเวอร์ชันไม่ว่าเราจะอยู่ในเวอร์ชันไหน เป็นพระก็ได้เป็นอุบาอุบาสิกาก็ได้นะคะ
อืม
จริงถ้าใครค้นพบเคล็ดลับ เคล็ดลับความสุขอันนี้ คุณจะใช้ชีวิตง่ายมาก หน้าที่ของเราก็คือ เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราเองอย่ารู้สึกแปลกแยกกับตัวเองและรักตัวเองในทุกอย่างที่ตัวเองเป็น เป็นเพื่อนตัวเอง นะคะแล้วมันจะมีความสุขสนุกเราต้องรักตัวเองให้มากพอก่อนคนอื่นถึงจะมารักเรา อ่ะเหมือนทุกวันนี้พอดิฉันแสดงให้ทุกคนเห็นว่าดิฉันเป็นแพรรี่ที่น่ารักได้ดิฉันไม่มีพิษมีภัยกับคนอื่นและดิฉันเป็นอย่างนี้จากใจจริงดิฉันมีความสุขจากการเป็นอย่างนี้จริงๆและดิฉันก็แสดงออกให้คนอื่นเห็นผ่านรอยยิ้มผ่านคำพูดผ่านความเป็นจริตจักร้านความเป็นตัวตนของตัวเองแสดงให้เขาเห็นว่าอันนี้คือการที่เราเป็น ของเราอย่างนี้จริงๆเราไม่ได้เฟกเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เป็นเพราะว่าคอนเทนต์หรืออะไรแต่เราเป็นจริงๆเรามีความสุขจริงๆพอคนอื่นเขาเห็น ว่าเรามีความสุขจากการได้เป็นอย่างนี้จริงๆ คนอื่นเขาถึงจะรักเรา คนอื่นเขาถึงจะรักเราคนถึงเขาคนอื่นเขาจึงจะเริ่มคิดว่าเขาอยากเอาเราเป็น แบบอย่างในการใช้ชีวิตในบางมุมของเขา จริง นี่ได้รางวัลนะเนี่ยความภาคภูมิใจของ แอล จี บี ที คิว ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นกระเทยค่ะดิฉันดิฉันมีความภาคภูมิใจอย่างอยู่สูงสุดเลยที่ดิฉันเกิดมาหนึ่งชาติดิฉันได้เป็นทุกอย่างที่ดิฉันอยากเป็น <laughs> ดิฉันอยากดิฉันเคยอยากเป็นพระดิฉันก็ได้เป็นพระมาแล้ว ดิฉันเคยอยากเป็นกระเทยดิฉันก็ได้เป็นกระเทย สนุกออก <laughs> ที่ชีวิตได้เป็นหลายอย่างอ่ะมีกำไรไม่ใช่เรื่องขาดทุนเออ ได้เป็นอะไรหลายๆอย่างมันได้กำไรนะคะมันไม่ได้ว่าอยาก มันไม่ได้มันไม่ได้ขาดทุนยากมากเลยครับคุณแพรรี่สอนเรื่องนี้หน่อยว่าเราควรจะภูมิใจในตัวเรายังไงหาข้อดีในตัวเองให้เจอสิคะ คุณพี่ต้องหาข้อดีในตัวเองให้เจอก่อน ต้องหาว่าตัวเองมีอะไรให้ตัวเองน่าภูมิใจซึ่งทุกคนมี ดิฉันยืนยันว่า ดิฉันขอยืนยันว่าทุกคน มีความน่าภาคภูมิใจในตัวเอง ต้องหาให้เจอ มองจากตัวเองไม่ใช่มองตัวเองจากคนอื่นอืมต้องมองตัวเองจากตัวเองไม่ใช่มองตัวเองจากคนอื่นไม่ใช่คนอื่นเขามาคอมเพลนเราเขามาบอกว่าเรานู่นนี่นั่นไม่ใช่เราต้องมองตัวเองจากตัวเราว่า เราพอใจอะไรในความเป็นตัวเราเหมือนดิฉันน่ะดิฉันไม่รู้สึกว่าการเป็นแบบนี้ การที่ดิฉันเป็นแบบนี้มัน มันมีปัญหาหรือมันสร้างปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตของตัวดิฉันดิฉันมองแค่จุดนี้จุดเดียวว่า ดิฉันเป็นอย่างนี้ความเป็นตัวของดิฉันแบบนี้มันไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาใดๆสำหรับการที่ดิฉันจะ ใช้ชีวิตหรือจะมีชีวิตบนโลกใบนี้ร่วมกับคนอื่น ดิฉันคิดแค่นี้พอดิฉันคิดแค่นี้มันก็จบแล้วมันก็ตอบตอบทุกคำถามแล้วว่าการเป็นแบบนี้มันไม่ผิดมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ก็มันไม่ได้มันจะเป็นปัญหาของใครก็แล้วแต่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณแล้วแต่มันไม่ได้เป็นปัญหากับฉันนี่ ฉันใส่วิกแล้วฉันสวยฉันใส่ชุดผู้หญิงแล้วฉันสวยฉันดูมีความสุขมันก็จบแล้วเพราะสิ่งที่ฉันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ไปเบียดเบียนเธอนะแต่ถ้าเธอจะชอบหรือไม่ชอบในปัญหาของเธอเธอก็ไปจัดการกับสายตาเธอเอง ไปจัดการกับวิธีคิด mindset ของเธอเองเช่นบางคนยังรู้สึกว่ารับไม่ได้กับ พวก แอล จี บี ที คิว ยังมองพวก แอล จี บี ที คิว เป็นพวกผิดเพศมองว่าคนที่เคยบวชพระแล้วสึกออกมาไม่ควรเป็นแบบนี้อันนั้นเป็นปัญหาที่ mindset ของคุณ mindset ที่มันตกยุค mindset บางอย่างที่มันตกยุค mindset บางอย่างที่มัน มันตามไม่ทันโลกอันนั้นก็เรื่องคุณคุณไปจัดการ mindset ของคุณแต่มันไม่ใช่ปัญหาของดิฉันเพราะดิฉันรู้สึกว่า มันไม่ผิด <laughs> ดิฉันเป็นแบบนี้มันไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดต่อใครไม่ได้ผิดต่อตัวเองไม่ได้ผิดต่อครอบครัวไม่ได้ผิดต่อสังคม ไม่ได้ผิดดิฉันไม่ได้ไปโกงเงินใครดิฉันไม่ใช่เป็น แชร์ลูกโซ่ดิฉันไม่ได้ทำแชร์ลูกโซ่ดิฉันไม่ได้เปิดเปิดเว็บพนันออนไลน์ดิฉันไม่ได้ขายของผิดกฎหมาย ดิฉันเป็นพลเมืองคนหนึ่งที่มีคุณภาพเท่าเทียมกับคนอื่น <laughs> ดิฉันเป็นกระเทยที่สวยคนหนึ่ง <laughs> ดิฉันเป็นกระเทยที่สวยคนหนึ่งแล้วดิฉันผิดอะไรเออดิฉันไม่ผิด กระเทยสวยไม่ผิดค่ะ <laughs> เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยเพราะไม่อย่างนั้นกระเทยจะสวยกว่าจบ <laughs> นะคะ อ่ะไปแล้ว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 นะคะ